นี่คือหนอนนะครับ น่าจะมาจากฝรั่ง โอ้ยดูกระโดดครับ มันกระโดดได้ โอ้ยนั่น
อะไร
หนอนมันกระโดด เนี่ย มาจากฝรั่งลูกเนี้ย
แข็งแรง
มันกระโดดกระโดดไกลมากเลยอ่ะ
ไม่น่ากระโดดลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่งได้
เดี๋ยวดูหนอนกระโดดนะครับ นั่น มันจะกระโดดออกทำไมฝรั่ง มีให้กินก็ดีอยู่แล้ว เอ้ยอ่ะคุณ ไอ้ตัวนี้กระโดดมาไกลมากเลยครับ